ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายแพทย์พัฒนศักดิ์ทั่งนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบญจลักษ์ร่วมกับนายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษร่วมกันจัดอบรมโครงการอบรม 1 อำเภอ 1 กิจกรรมสร้างสรรค์ 1 เมนู เรื่องการทำบาล์มแก้หวัดจากหอมแดงศรีสะเกษโดยได้รับสมัครผู้นำชุมชนในเขตอำเภอเบญจลักษ์เข้าร่วมรับการฝึกอบรมเป็นระยะเวลา 1 วันจำนวน 20 คน เพื่อพัฒนาค้นหา Soft Power ด้านการท่องเที่ยวชูชุมชนให้เกิดอาชีพในการสร้างรายได้ด้วยตัวชุมชนเองนายแพทย์พัฒนาศักดิ์ทั่งนาคผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบญจลักษ์กล่าวว่าโรงพยาบาลเบญจลักษ์เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาได้มองเห็นทรัพยากรที่มีค่าของจังหวัดศรีสะเกษโดยหากได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษก็มักจะได้ยินคำว่าศรีสะเกษเคยเป็นจังหวัดที่ยากจนมาก่อนแต่ในปัจจุบันศรีสะเกษเป็นจังหวัดแนวหน้าที่มีฐานะดีในระดับประเทศจากพืชเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นทุเรียนภูเขาไฟหอมแดงศรีสะเกษโดยสิ่งเหล่านี้มีมานานแล้วแต่ยังไม่มีใครนำมาพัฒนาเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มมากนักแต่ในปัจจุบันบุคลากรของโรงพยาบาลสามารถทำได้แล้วและประสบความสำเร็จด้วยการผลิตบาล์มแก้หวัดจากหอมแดงศรีสะเกษจึงได้นำมาแบ่งปันกันในด้านความรู้สู่ชุมชนเพื่อการต่อยอดด้านอาชีพและด้านการท่องเที่ยวเป็นต้นด้านนายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นองค์กรเอกชนที่ให้ความช่วยเหลือด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษเพื่อการยกระดับขึ้นเป็นเมืองหลักด้านการท่องเที่ยวของไทยโดยก่อนหน้านี้ได้ดำเนินการจำหน่ายเสื้อที่ระลึก 241 ปีศรีสะเกษจึงได้นำรายได้มาส่งเสริมการฝึกอบรมเพื่อค้นหา Soft Power ด้านการท่องเที่ยวชูชุมชนให้เกิดอาชีพในการสร้างรายได้ด้วยตัวชุมชนเองเนื่องจากเชื่อว่าถ้าชุมชนอยู่ได้ตำบลอำเภอและจังหวัดก็จะอยู่ได้อยู่รอดด้านเศรษฐกิจการทำบาล์มแก้หวัดจากหอมแดงพืช GI จังหวัดศรีสะเกษจึงเป็นสินค้าที่เพิ่มมูลค่าด้านการเป็นสมุนไพรไทยต่อยอดธุรกิจการท่องเที่ยว Soft Power และถ้าหากมีความชำนาญก็จะสามารถสร้างอาชีพได้ตลอดไปอีกด้วย
เวลาจะไขออกต้องเปิดนะเสียงในสักหน่อยหนึ่งแหละครับเพราะว่า น่าจะผ่านอยู่ครับ น้ำธรรมดาที่เราสกัดออกแล้ว ก็ทิ้งเลยครับตัวนี้ ใช่ครับไม่มีอะไรแล้วใช่ครับเพราะว่า ใช่ครับมันก็จะเป็นวุ้นๆนิดนึงจริงๆเราต้อง ไปกรองอีกนะครับ
ลงไปเลยค่ะฮีดลงไป
นิดนึง ผสมกับพวก shea butter ผสมกับอะไรพวกนี้ ละเอียดไม่ได้เลยครับ 2 ถึง 3 เดือนนะครับ ตัวไขมันตัวนี้มันก็จะ
นี่ขนาดคนศรีสะเกษ